สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวสวนมันจ้า สวนมันฝรั่งจ้า สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเพิ่นฉีดยามันฝรั่งจ้า ฉีดยาบำรุงมันฝรั่งนะคะ จ้า อันนี้ก็สิเป็นเครื่องมันเด้อจ้า อันนี้ถังยามันจ้า ถังยาเครื่องฉีดยาจ้า นี่ท่อยามันก็สิไหลมาตามนี้จ้า ไหลมาตามนี้นะคะ เครื่องฉีดยามันฝรั่งค่ะ ถังมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อสายไฮดรอลิกใส่นี่ค่ะ ใส่กับรถไถเลย นี่ค่ะ จะว่าสายอีหยังแน่เต็มไปเบิดเลยจ้ะ นี่ถังมัน โอเค รูปร่างมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละจ้า พี่น้อง โอ้ย ถังใหญ่หลาย อันนี้ยาที่เพิ่นสิฉีดป้องกันมันบ่ให้เป็นโรคเด้อจ้า สายยางมันสิมาตามนี่แหละจ้า เพิ่นสิฉีดยาป้องกันบ่ให้มันเป็นโรคจ้ะ มัน เบิ่งรูปร่างมันก่อนเนาะ รูปร่างทรวดทรงองค์เอวมันนี่จ้า ก็สิเป็นจั่งซี้แหละจ้า โอเค เราจะไปดูการทำงานมันเลยค่ะ พี่น้องมาเบิ่งวิธีการทำงานมันเด้อจ้า กางปีกออกอย่างนี้ จะกางปีกออกอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ทั้งสองข้างเลยเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยกขึ้นยกลงได้ เครื่องเพิ่นน่ะ ทรวดทรงองค์เอวเพิ่นเป็นแบบนี้จ้า ถอยมาแล้วบัดนี้ ไปแล้วจ้า ฉีดไปแล้ว